นี่นิดนึง ขอบคุณครับ
จะไปอายอะไรวะไม่เห็นมีเลยของจะตายอยู่แล้ว
เข้าที่สุดเลย
ไอ้น้องกรีนเรียกว่ามีพุงแล้วผม
เอาชุดแมวได้ไหม <laughs> กินเดินหน้ามานิด
แรงนี่เหรอพุงนี่ ไม่มีแรง
ไม่นานหรอก ไม่นานหรอกฟังดีๆนะไม่นานหรอก โอเค จ้ะ นะ กรีนจ๋ากรีนหนูจับ จับ เขา จับยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ ได้ กรีนบิด no พอละโอเคจ้ะ ได้นะ เดี๋ยวนะ ขอโทษครับขอโทษครับหัวผมครับครับ กรีน delete ตัวนั้นไปก่อนตอนนี้เป็นตัวนี้ก่อนเย่นึกออกไหม ได้ ตัวไอ จ้ะ ใช่ไม่เอา ลบตัวกระเหลี่ยงไปก่อนนะได้เย่จ้ะ ก่อนนะ กินบิดตัวอย่างนี้หันขวาโอเคจ้ะ พร้อม ดีนะ เข้า character นิดนึงจ้ะ อีกรูปนึงครับโอเคจ้ะ กินลองมือจับผ้าสูงๆไว้ที่นิดเดียวจ้ะโอเคแล้ว ได้แล้วหนูบิด โอเค แล้วค่อยๆหันกลับมาใช่ วางมือสวยๆนะ โอเค จ้า ดี ได้ ปีนลองเอสนิดเดียวปล่อยไหลลง ดัดตัวนิดเดียวพออยู่แล้วปึ๊บโอเคค่ะพร้อม1 2ครับ ดีนะได้ ดีค่ะน้องกรีนลองชะเง้อไกลๆผ่านไปเลยจ้า ชะเง้อปึ๊บจ้าโอเคดี สวยนะต่ำนิดเดียวจ้าหลอกซ้ายนิดนึงจ้าปึ๊บไกลๆ ขอบคุณคร
อ่ะกรีนันิ่งนะกรีนถอยหลังนิดเดียว
บ
พอโอเค ได้ละได้ละ มาพร้อม สวยๆ ได้ อีกที อ่า กรีนมองเนี้ย มองเลยนะแต่กรีนเห็นฟันหน่อยนิดนึงโอเคโอเค ได้ ทีนะอีกทีนะ อีกรูปหนึ่ง หลอกบ้างหลอกนี้บ้างทางซ้ายบ้างโอเค ได้ค่ะ อีกทีนะ มองกล้องเลยแล้วยิ้มเห็นฟันด้วย ได้นะแป๊บนึงนะ ได้ ดี อีกลูก ได้ค่ะ
ตรงนี้ด้วยครับโอเคพร้อมนะครับ
สวยๆ
หนึ่งสอง
สุดท้าย ขอบคุณครับ
โอเคกล้องนี้ครับพร้อมนะครับหนึ่งโอเคครับ ยิ้มครับปล่อยฟันนิดนึงครับโอเค ขอบคุณครับ
10 กว่ารูปอะพอ
กูก็เอาขึ้นของพี่
เหรอทำไมแล้วก็ค่าแล้ว คุณถือแก้วไปบังหน้าทำไม คือแบบที่
โอ้แม่ตา
ตามมาเช้านะฮะ
เอ้ย
คนแรกเลย
เฟิร์นไปดีเข้ามา
เอ้ย
เฟิร์นกินกาแฟกันครับ
ขอเต็มตัวนะครับ ต้องหันหลังนะครับหันกลับมา
ครับ โอ้ยนุวันนี้ทำไมมาเช้าจังวะ เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่าย มาพร้อมจ้าหนูยืนเลยหนูโอเค ทางไหนสวยทางนี้ใช่ไหม บิดไหล่มาที่ โอเค
จริงครับคุณเปิด
เดี๋ยวว่าดีจ้ะ เดี๋ยวนะ ลองแสงหน่อยลองแสงพร้อม
ได้ยัง
อ้าว สวยสวย
กลับไป
สวยสวยยิ้มจ้ะยิ้ม เดี๋ยวมา ลอง เอาหน้ากลับมานิดนึงดีดีหน้า นั่นละหนึ่งสอง
รีบก็กลับไป
กลับมานิดนึงนิดเดียวพอก้มหน้านิดนึง
ฮัลโหลจ้า
ยิ้มนิดนึงจำตาเล่นหน่อยสวย
โอเค
สวย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ทีนึง เดี๋ยวนะ พร้อม โอเคจ้า หันหน้ากลับมานิดนึงนั่นแหละหน้าอย่างนี้สวย
ใจเย็น
หันกลับมานิดนึง มือวาง
น้องนอนตีสี่เพื่อ ไลฟ์ซีดีเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะ ลูกผม โอเคได้โอเค ไม่ต้องยิ้มอมยิ้มหันกลางกลับดีนั่นแหละมองนี่มองนี่นะ ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มอมยิ้มนี่ตาเล่นด้วย เอาใหม่จ้าใหม่นะ หันกลับมานิดเดียวดี ดีหนึ่งสอง ผมยิ้มนิดนิดตาเล่นด้วยมองนี่ โอเคขอบคุณมาก
ปิดเล่มได้แล้วนะ รูปหมดแล้ว แค่นี้แหละ
มาได้ เดี๋ยวนะ โอเคเอาพอคนโพสมา ที่หนึ่งคนนะ
แต่ดินเราไม่ได้เสือ
ที่ อยากให้ลงมาอยากให้
ของอันสวยต้องให้ใครละเนี่ย
ดีจ้ะดีนะ ยิ้มสวย มานะ
ดาราภาพยนตร์ดาราภาพยนตร์แล้วนะ
หนึ่ง สอง กลับมานิดเดียว สบายสบาย หนึ่งสอง หนึ่ ขอบคุณจ้ะ เฮ้ยแจ็ค เพิ่งมา ฮะ ก็จะกลับก็ได้
กินบอกถ่ายเรื่องได้เลย
เรื่องอะไร
กะเหรี่ยงอะ
เรื่องอะไรนะ
กินข้าวหรือยัง นี่ขนาดกินแล้วเนี่ย